วันนี้เราอยู่ในแบบอะไรครับ
เออแบบจริงๆมันชื่อ NPC on Die หมายถึงว่าตัวเกมคล้ายๆ Murder Mystery เดี๋ยวได้รู้ว่าเป็นยังไงอะไปดูดิ <laughs> มันเป็น criminal ว่ะ จะผ่านอะไรสักอย่างไม่รู้โอ้ยโจเป็น
เอาเรียบร้อยกูเป็น
เออ
อุ้ย
criminal criminal เนี่ยต้องคอยทำ task นะมันจะมี task ให้ทำเราต้องเหมือน Among Us อะเออมันจะมีเป้าแดงๆตรงนั้นน่ะเห็นปะ
เนี่ยมันจะมันจะมีเป้าแดงๆอ่ะ เออ เออ
เออต้องไปทำนั่นเลยว่ายิงเลยยิงเลยนั่นแหละตังค์อันนี้กูพูดจริง
อย่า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 
กูกูกากะอุ้ยมันอยู่นู่นเลย
กูกูเกเก
มันอยู่นู่นสองคนเลย ซึ่งกูเคยเล่นแล้วกูรู้ว่ามันแบบมันเป็นยังไงแบบเนี้ยนี่ไง
อ้าว
ว้ายเหี้ยนี่ไม่ดูกู
เออ อ้าว นี่ก็สวยเลยดิ
เหี้ยเฮ้ย
ความจ่อยแล้วหนึ่งคน
ปัญญาอ่อน
โดนกากบาลเลยเหรอ เมื่อกี้เห็นเลยอะไกลๆอะเออ
เว้ยกูแบบว่าจะไม่ทำก็ไม่ได้แม่งเดินมาดูกูแล้วไอ้เหี้ย
เรียบร้อยแล้วฝันดีเฮ้ยยังมีคนอยู่รอดอยู่ปะมีใครอะเหลืออุ้ยเหลืออยู่สามคนวะ
เฮ้ยเลยเยอะเลยเยอะโดนคนเดียวเอง
เหลือเยอะเหลือเยอะ เออ
ชิวชิว
ชิวชิวชิว
ถ้าหลอดทักเต็มก็ชนะนะหรือไม่ก็เวลาหมดก็ชนะเหมือนกันใช่ปะอันนี้จำไม่ได้ละ
ใช่ ใช่
เอาเรียบร้อยเหลือชีวิตเดียว
เรียบร้อยแล้วฝันดีน้อง
เหลือมันชีวิตเดียว
อุ้ยไอโจยิงใครอะ
เอาโจก็ด้วยเอาเอา
อ้าว
เออ
เอาเอาเรียบร้อ
เรียบร้อยเหลือโจคนเดียว
ยกูไม่ใช่กูยิงใครไม่
อุ้ย
สั่งขนตูดลุกไปแกขมิบตูดเลย
อุ้ย
เออ
<laughs> อืม
มันรู้ได้ไงวะ
แปลกนะพี่
เอ้ย
เดินเหมือนโง่อะพี่ส่วนพี่ใช้ฟันเดินอะ
เงียบๆแบบนี้ก็อืมโดน
<laughs>
แม่งดุ้งเลยมันรู้ได้ไงวะ
เออ
<laughs>
มันมันไม่ต้องแบบมันไม่ได้แบบมองอาร์ตที่แบบมานั่งจับไต่จับผิดไงอันนี้มันแบบเขาเรียกว่า
เออ
เดินโดนเลย
อันนี้ดู เอ็น พี ซีเลยแต่ดูยากอยู่นะเพราะ
แบบ
เอ็น พี ซี มันก็มีเยอะอยู่เหมือนกัน
Yes, sir.
มันมีวิธีจับสังเกตอยู่ไอโจกูเล่นแล้วมันรู้ <laughs> ดูเลเวลกูดิดูเลเวลอะนั่นแหละ
เฮียโคบาเกม
เอ้า
เอา
อุ้ย
ไอ้หนูเป็น sheriff เหรอ
เอาแล้วไงกูเป็น
เอ้าแล้วคู่กับกูไงเฮ้ย
โอ้ย
มาวะ
เอาเรียบร้อยคู่หูสตรีมเมอร์มาดูกันว่ามึงกับกูฉลาดหรือเปล่า
เรียบร้อย เอ้ยมาวะ
เฮ้ย
มามามา
เย็นก็ กันจะเป็นอะไรครับ
กูว่าไอ้นี่มันใช่หรือเปล่าวะมึงลองไปดูตรงจุดอื่นก่อนเดี๋ยวกูขอตามนี่ก่อน
อ่ะตามไป
อืมเพราะว่าอดีว่ามันแปลก
ผมมีมีไอเบะสองม่วงอ่ะมันเดินไปคนละฝั่งอะดูยากกว่าตรงนี้อันนี้ยากอยู่เอายังก่อนยังก่อน ค่อยๆดูค่อยๆดู
ๆนี่เอ้าไม่ใช่ตรงนี้ไม่ไม่มีคนทำ quest อุ้ย จุดนี้เหรอเดี๋ยวนะ จุดนี้มีคนทำ quest ใครวะ
เฮ้ย ยากว่ะกูว่ากูต้องเดินตามตัวนึงละ
ไอ้โจเหรอ นู่นเหรอ
โอ้
ไม่
นี่ไงกูอยู่นู่น
ว่ะเฮ้ย เอาว่ะโดนไปหนึ่งว่ะ
ไอ้ซังกับไอ้ตัวม่วงเมื่อกี้ใคร หนึ่งในนี้ก็คือใครไอ้น้องโผล่ตัวมาสิเฮ้ย
อืม
คนนี้ใครอ่ะ
เฮ้ยตรงนู้นเหรอตรงนู้นไม่ได้ดูอ่ะโอ๊ยเสียดายว่ะ
ไอ้ม่วงอะเย้ จุดไปเพื่อน
นี่โอ้กูเห็น
เพื่อนคนเดินดิ
ใช่ปะวะ กูว่านี่แน่เลยวะ
เฮ้ยมันยากว่ะนี่ยากว่ะอุ้ยชี้พี่ไก่โคตรแบกอ่ะเอาสองตัวแล้วว่ะ
นี่ไง แต่กูก็พลาดไปสองนะ
นี่ดิสองตัวเดี๋ยวกูเองอีกสองตัวเดี๋ยวกูเอง
ได้ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยรอดูเลยดูเลย
เลยเจอไอ้ซังเอาไงน้อง
เหลือแค่สองตัวละ
ตัวนู้นที่กำลังดูอยู่เฮ้ย
มันจะมีเวลากี่วินะในการอ่าแสดงหลังจากทำท้าไปแล้วอ่ะ
มันเดี๋ยว
สั่ง
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่ไอ้เหี้ย
สั่ง
สองตัวเลย
ทำแค่มันไม่ค่อยบังเอิญอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวนะ
แสดงว่าไม่ใช่ละ
ถ้านี่อยู่นี่ปะ นี่ไง
เอาไอ้เหี้ยพี่ไก่หมดเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่ทำไม่ไม่
ที่ไม่ต้องทำอะไรเลยว่ะ
เกมหมดไอ้
แน่
โคตรชิวอ่ะ
น้อง
ไอ้เหี้ยไม่ได้ทำตั้งนานแล้วแม่งไม่
อีกูนั่งอยู่โซฟาแล้วกิน
ไอ้
มาละ
โดนัทอย่างชิวอ่ะไอ้
สั่ง
กูทำกูแม่ง
เหี้ย
มึง
มาเลย
อุ้ยอีกรอบหนึ่งว่ะ
อุ้ยทำไมกูได้เป็นอีกแล้ววะ
อุ้ย
ขออนุญาตแอบ
โอ้ย
อุ้ย
เอาพี่ไก่ก็เป็นอีกเหรอ
เฮ้ย
เออแล้วรอบนี้ต้องโชว์แล้วรอบนี้ต้องโชว์แล้ว
เอ้ยได้เลยเดี๋ยวสามชีวิตเนี่ยทิกแท็กโททิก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 แท็กทะนี่
โชว์ The fuck bro
<laughs>
อืม ทำเฮ้ยไอ้โจวิ่ง กูเห็น
เหี้ยตามดีเกินไปพี่
กูมาตายเหี่ยวไอ้น้องไปทำ quest เสร็จแล้วมาวิ่งเลยเมื่อกี้กูเห็นเลย
เอ้ยตาโดนหล่นของเขาไม่ได้มาเล่นๆนะน้อง
โอ้ my god จริงพี่เบคอนตรงนี้ไอ้นี่ม่วง
เข้าเหมือน
อ่ามาเดี๋ยวกูจับดูเดี๋ยวกูจับดูเองไหน
นี่ดูเก่งจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยพวกพี่อยู่ไหนกันพี่ ปึ๊บ
ไม่ไม่ทำทักเลยโอ
เชี่ยเอาดีไม่ทำเลยเหรอวะไม่อันนี้ไม่ใช่อุ้ย นี่กูเจอละ เฮ้ยไม่ใช่เหรอเฮ้ยอยู่นี่มันอยู่นี่แสดงมันอยู่นี่ปะ
ไม่ใช่เพิ่งยิงเมื่อกี้ นั่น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 ทางขวานู่นนู่นนู่นแหละนู่นแหละทางขวาทางขวา
เอาวันนี้ เอาดิเดี๋ยวดิตาม
เฮ้ย
เฮ้ยยิงไม่ได้โดดมันโดดไอ้เหี้ยเอ
อยู่เร็วเร็วเร็ว โอเคเดี๋ยวกูยิงเอ
อ
ง
<laughs>
แม่งก็นึกว่าตัวนี้ไม่ใช่โอ้ยโอ้โหพลาดเลยตรงนู้นมันมีคนทำใครวะไอ้ม่วงเหรอ
โอ้ยเหี้ยไอ้ม่วงแน่เลย
ไอ้ม่วงตัวนี้ป่ะ
ตอนนี้เหลือเหลือแค่ไอ้ม่วงกับเบคอนแล้วปะ
เออใช่ตอนนี้ตับตาเลยเอ้ยไอ้นี่วิ่งไอ้เบคอนวิ่งกูเห็นละ
เดี๋ยวนะไอ้ม่วง
อยู่นี่อยู่นี่ข้างหลังหลัง หลังไม้
มันตามเราปะเนี่ย
อืมเลยไอ้ม่วงแล้วไอ้ม่วงไอ้ม่วงตัวนี้เปล่า
เออ เหลือแค่ไอ้ม่วงละมันก็มี
ไอ้ม่วง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่อยู่นี่ หาม่วงแถวนี้ดิม่วงอยู่แถวนี้หาม่วงดิ
เออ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 
เฮ้ยมันขึ้นแถวเนี้ย
เดี๋ยวไปดูข้างหลังนู้นให้
เออลองไปดูดิพี่เจอม่วงตัวนี้อยู่
ที่เบคอนเหรอ
ใช่ป่าวะ
ที่เบค
มันจะมีเอา
นี่ไง
เรียบร้อย
เออ
หัวใจกูเต้นตุบตับตุบตับ
เอ ง
เหี้ย
เออ
จับสังเกตนะพี่ถ้าเราเล่นกับเพื่อนปุ๊บอะถ้าเราเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วไม่เงียบอะใช่เลย <laughs>
เดินไปใกล้ๆเอ้ยกำลังคุยคุยอยู่ไม่พูดอะไรนั่นเหรอเพื่อน
คุยคุยอยู่ด้วยว่าอืม อืมอืมอืม <chuckles>
อุ้ยมาแล้ว special round
เฮ้ยอะไร อ่ะ เฮ้ยอ๋อมันคือ Special Round เหรอ
มันจะเป็นการสุ่มไงนี่ไง
มีอีเวนต์ด้วยเหรอ
ใช่อุ้ยอันนี้จะเป็นอวตารตัว
อะไรอ่ะ
โอ้ยากยาก
เดียวทั้งเซิร์ฟ อันนี้ยากมาก
ยากยาก
โอ้
คนเป็นกูบอกเลยว่ามีร้องอ่ะ
อุ้ยดีนะกูหาไอ้ดีนะกูแอบไอ้ดีนะกูเป็นไอ้นี่
เออกูไม่ได้เป็นว่ะ
วิ
เอ้าเชี่ยกูกลายเป็นพลังเหยิน
อ่า
<laughs>
เฮ้ยไปนี่คือโจดิถ้าเป็นกูมันจะต้องเป็นไอ้นั่นดิต้องมีดอกไม้
ไอ้เหยินเก๋ด้วยไอ้เหี้ย เออ ไอ้เหยินเก๋ไอ้เหี้ย
แต่เวลา
เหี้ยแต่พวกนี้ไม่ใช่อยู่ไม่ได้เป็นคนในคลิปอะโอ้ชิลละแล้วใครมาทำทางตรงเนี้ยเรียบร้อยกูรู้ละใคร
โอ้ เออ
ไอ้โจมาตรงนี้ไอ้โจวะโอ้
สวย
โอ้ย
เลือกเอา
ไอ้มันรู
เรียบร้อย้
เฮีย
โวยโวยสิบสองเหยินไปแล้ว